ในเมืองไทยต้องรอลุ้นกันในปีหน้าสำหรับการทำตลาดรถกระบะปิกอัพจากค่ายน้องใหม่อย่าง Great Wall Motor หรือ GWM แต่ในประเทศออสเตรเลียแล้ว GWM ทำตลาดรถกระบะที่นั่นมานานหลายปี ล่าสุด ANCAP หน่วยงานทดสอบความปลอดภัยรถยนต์ใหม่ของออสเตรเลีย ได้เปิดเผยผลการทดสอบ GWM Ute Cannon รถกระบะรุ่นใหม่ที่มีการทำตลาดในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์มาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบ โดยในการทดสอบครั้งนี้ GWM ได้ใช้รถที่มีการผลิตตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา ซึ่งเป็นวันที่มีการปรับเปลี่ยนสายการผลิตใหม่ GWM Ute Cannon มาพร้อมถุงลมนิรภัยสำหรับผู้โดยสารด้านหน้า ม่านถุงลมด้านข้าง ที่ป้องกันบริเวณช่วงอกและศีรษะของผู้โดยสาร ซึ่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ให้มา นอกจากนั้นยังมีถุงลมนิรภัยกลางสำหรับผู้โดยสารตอนหน้าที่จะมีมาให้ในทุกรุ่นย่อย ระบบความปลอดภัยอย่างระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถเมื่ออยู่ในเลน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมความเร็ว และระบบอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ยังมีมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกรุ่นย่อยอีกด้วย ผลการทดสอบที่ออกมามีดังนี้ การปกป้องผู้โดยสารที่เป็นผู้ใหญ่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ การปกป้องผู้โดยสารที่เป็นเด็ก แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การปกป้องผู้ใช้ถนน หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และระบบที่ช่วยในเรื่องความปลอดภัย เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ GWM Ute Cannon ได้รับเรตติ้งระดับสูงสุดคือ ห้า ดาว ซึ่งครอบคลุม สี่ รุ่นย่อยที่เป็นตัวถังแบบ Dual Cab เครื่องยนต์ดีเซล ความจุ สองจุดศูนย์ ลิตร ในรุ่น Cannon X โฟร์ Wheel Drive Cannon L โฟร์ Wheel Drive Cannon โฟร์ Wheel Drive และ Cannon Rear Wheel Drive งานนี้น่าจะช่วยให้คนที่ยังไม่มั่นใจในเรื่องระบบความปลอดภัยของรถกระบะจากจีนสบายใจขึ้นได้มาก และจากผลการทดสอบในครั้งนี้ น่าจะช่วยให้ GWM ประเทศไทย มีแนวทางที่เหมาะสมในการออกแบบสายการผลิตรถกระบะขึ้นในเมืองไทยที่มีความปลอดภัยสูงสุดเช่นกัน พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ